สวัสดีครับ พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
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 กลับมาผมมาพอกันอีกแล้วครับนดอกเข็มครับ
ปากแตก
นี่กะเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับ อันนี้กะเพราเนื้อไข่เยี่ยวม้ากะเพราถาด กะเพราเนื้อ เขาเรียกมันยังกะเพราเนื้อถาดพี่น้อง กินขนมกันครับกับอากาศ เช้านี้
โอ้
อากาศหนาวๆเพิ่งเลิกงานมาครับ
ยลม ลมเย็นสวยๆ
กินไผกินมัน กะเพราเนื้อกับกะเพราหมู นี่ครับ ลมเย็นสวยๆอากาศเย็นละดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย ใช่ปะ อร่อย
แซ่บคัก
เหลียวแต่เด้อมึงหันก็ได้ ถาดบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินเอง ถาดซ้ำใดก็ได้ กะเพราถาด
ปลาแดกปลาแดก ขาดไม่ได้คือปลาแดกบอง
มีผักกินดิ
สมผักมันเยอะ
ส้มผักแป้นบ่ส้มผักกาดบ่
ส้มผักหอม โอ้
โอ้หนาวแท้
ลมเย็นสวยๆ
หนาวฮอดส่ำใด
สำเร็จ
อันนี้ก็เป็นเนื้องัว ใส่ ใบกะเพราต้นหอมครับ อันนี้ก็หมูสับ กะเพราต้นหอมถั่ว มีไข่เยี่ยวม้าสองหน่วยอันนี้ไข่เยี่ยวม้าหน่วยหนึ่งครับ
ขอแบ่งไปเนาะ
<laughs> กินนำกันเด้อพี่น้องนะแซ่บๆครับเช้านี้
แซ่บคัก
เฮ็ดเองกินเองแซ่บคัก อากาศหนาวมาสองสามมื้อสี่มื้อห้ามื้อแล้ว พี่น้องเขาอยากกินข้าวกันเด้อ
อืม
จำเป็นเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ